สวัสดีทุกท่านนะครับ เราจะพาน้อง ยังไม่มีชื่อ
ชื่อโคก
น้องโคกน้องโคก
น้องโคก
โคก
โอ้น้องโคกนะฮะ
ไปหาขาใหญ่ประจำบ้านแล้วก่อน
เราจะ จะพาน้องโคกไปหาน้องโกกิ
ขาใหญ่ประจำบ้าน
เฮ้ย
เจอโคกี่ไปแล้วจะ
ความวุ่นวายจะมาเยือนหรือเปล่าครับทุกคน
ความบันเทิงจะมาเยือนหรือเปล่า
เฮ้ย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 โอ้โห
เอาละ
มันดื้อพวกนี้ไอ้
เอาเอาเอา
โอ้ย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 
เอาโอ้โห เอาละ FC เดี๋ยว stop
เก็บตัวก่อนนะเผื่อคนวิ่งเลย
stop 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 stop
โอ้โห
stop โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
FC
โอ้โห
ไหววะนะโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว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 
โอ้โห
โอ้โห
จะรอดกันไหม
ไปแล้วเบา
FC ดู
เอาละ
เฮ้ย
ไปแล้ว
ทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
FC
เอาเอาเอา
โอ้
เอาเอา
ย เอาแล้วเอา
เฮ้ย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 เอาแล้วครับ
เอา
เอาเอา
เฮ้ยทำความรู้จักกันแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ทำความรู้จักแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรกันวะเฮ้ยตัวมันไล่ๆกันนะ
เฮ้ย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 
ใช่ ชื่อน้องโค้กค่ะ FC
โอ้โหความเร็วสู้โกกิไม่ได้ฮะ
เออ
โกกิเขาตัวผู้
โกกิ
ใจเย็นลูกใจเย็น
โกกิเจ้าเป็นตัวเมียเขาเป็นตัวผู้
อืม
ไอ้โคกบอกว่าอะไรกันนักหนาหล่อนหล่อนเบาๆสิใจนั่นเอาขาตบหน้าใจเย็นๆ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเป็น
ตัว
ใครอยู่ตัวซ้ำกัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆจ้า
เป็นสาวเป็นนางอย่าเพิ่งลูก
ใจไปไป
เป็นสาวเป็นนางอย่า
อ้าว
ไปพวกนี้แล้ว
เรียบลูกอย่าเรียบอย่าเรียบใจเย็นให้ผู้ชายเขาตั้งตัวก่อน
โคก โคกบอกไม่ไหวแล้ว
อ่า
อะไรกันนี่เออดมดมอยู่ด้วยกันนะลูกอย่าทะเลาะกัน
นี่เนี่ยมันขึ้นทางหลังนะพี่
เก๊หนูเป็นผู้สาว
เอ่อ อ่าอ่าอ่า
เป็นสาวเป็นนางอย่าเรียบอย่าเรียบใจเย็นให้ผู้ชายเพิ่นตั้งตัวก่อนนะ
โอ้โห เอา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 เก๋ใจเย็นลูกใจเย็น ปล่อยแล้ว
อ่าแล้วอ่าอ่ายุ่มกันนะ
เอาละ
ไอ้ไอ้ไอ้ดูปล่อยเขาที่ดูที่เขาจะทำไงกันเอา
นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยมันไปดมเลยเนี่ย
เก๋เก๋ใจเย็นเย็นๆลูกใจเย็นเย็นๆ
โอ้โหความเร็วนี่เฮ้ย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 
ป๊า ด โอ้ยไปขี่เขาพร้อมเอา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 
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอาเอาโอ้ยใครจะเป็นตัวผู้ใครจะเป็นตัวเมียนี่ลูกเอ้ยเอา
อืม
เอาเอา
ดูครับเขา
เอาลูก
โคกบอกว่าอะไรเนาะโคกเอ
เฮ้ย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 
้ยเอาเอา
ลูกสาวข่อยขึ้นแหละ
เฮ้ยเอาเอาไม่ยอมแล้วครับตัวนี้
เอาเอานี่เนี่ย
ลูกสาวข่อยขึ้นแหลกตะบันนะ
โคก็ไม่ยอมแล้วครับคุณ
ค่อยก็บ่ยอมแล้วเอา
เอาแล้วโคกก็
เอา
เอาแล้วโคไม่ยอมแล้วครับอ้าวเริ่มเรื่อง
เอาแล้วโคกสู้แล้ว
โคก
แล้วครับมันนี่
โคกสู้แล้วเอาโคกสู้ตายลูกสู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคมคมคม
เฮ้ย ฮะเออ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 ข่มเขาข่มเขาเอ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 าเก๋เบาๆหน่อยเก๋โอ้ยโคกบอกอะไรกันนี่
เรารวมกันเนี่ยเรารวมกัน โกกีนี่สุดยอดเลยไหมความเร็วมันนี่
โอ้ยเออ
อ้าว
ปีโป้
เอาเลยเอาเลย
อ้าวตี
เอา
เอาเลย
เอาตีละเอาตี
เอาเอาเอาเลย
โคกเอาเลย
ละเอา
เอาเลย
เออ
เอา
เอาเลยเอาเอา
เออเอาลูกโคกเอาเออ
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยหูก็ยาวโดนเขากัดหูลูก
อืม
เออ
ปีโป้ยังกลัวเลยเนาะ
โอ้
เออปีโป้ยังหนีอ่ะ
ปีโป้ตัวใหญ่ยังกลัวโคกิเลย
อืม
อะไรเนี่ย
เออเริ่มคุยกันแล้วเออกำลังคุยกันนะ
อะไรกันเนี่ย
ก็เล่นกัน
เอ้
อ่า
ยเอ้ยอะไรกันเนี่ย
เราเป็นเพื่อนกันนะ
เอ้ ยทำค่อยเบาๆหน่อยสิ
อืม เรานั่งนิ่งเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาที่เอาเอา
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
ย
เอาบัด
นั่นนั่น
เอาเด้
เอาเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเด้
เอาเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเด้เอาเด้
เอาแล้วบ้าน
ไม่ยอมแล้ว
บ้านพังเลย
เอาละ
เอา
FC ตอนเนี้ยเอา
เอาเนี่ย
เอา
เอาเอา
เอา
เอา
เอาหนีแล้ว
ตาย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 เอา
เอาเอา
ไไปแล้ว เอาเอา
เอา
เอาเอาแม่เอาแม่
เอาแม่
โอ้ย
โคกก็ไม่ยอมครับตอนนี้โคกกับโกกินะฮะ
stop stop ทั้งคู่เลยหยุดหยุดแยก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 
เรียบร้อยงานพังแท้ไปที่นี่เขาคล้องเจ้าไปที่นี่
มัน
เก็บไว้ดีๆเด้อ
อะไรก็ได้เก็บกันไว้ให้ดีๆเด้อเดี๋ยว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 
อืม
stop กินี่เดี๋ยว แม่บอกก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเล่นกันเขาเล่นกัน
ไว้อยู่เฉยๆให้เขาเล่นกันนะ
อืมเขาก็เดี๋ยวก็เขาก็เหนื่อย
อืมเดี๋ยวเพื่อนก็ลึงกันนะเพื่อนเหนื่อยเพื่อนกำลังหยอกกันเลย
อืมเนี่ย นี่น่ะน่ะน่ะเขาหยอกกันนู่นน่ะน่ะ
อุ้ยอุ้ยหยอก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 โอ้ย
เอ้ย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 ดมจูดมจู
เอาดมดมเขามีจูเขามีจูนะเว้ยลูกเอา
เฮ้ย
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาเอา
เอา
เอาเอา
เอา
โคกไม่ยอมครับ
เอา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 
โอ้ก็ไม่ยอมแล้ว
หืมมวยถือครูละ
เอา
มีล็อกคอ
เอาเนี่ยเอาแม่
เอาเอาเอา
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
คอยไม่ยอมเจ้าดอกเอา
เอา เอา
เอาแม่เอาแม่
เอาเอาเอาโอ้
เอาเอา
เอ้ย
ย
เอา
มวยปั๊บ
หนักพุง
หนักปรุงหนักปรุงเลย
มวยปั๊บ เอ้ยน้ำพุ่งน้ำพุ่งโอ้ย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 ไปฟาดกันตรงนู้นลูกไอ้นี่ก็ไม่ยอมนะไอ้โคกเนี่ย
ไม่
มันเล่นเล่น
อ่ะโคก
ยอม
เล่นเล่นกัน
ก็ไม่ยอม อ่ะโคกก็ไม่ยอมอ่ะ
เอ้ย
อ่ะไปเร็วเร็วไปเร็ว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 โอ้โห
อันนี้เร็วอันนี้เร็ว
ไปเร็วไปหาไปหาไปหาเบียร์เร็วโอ้ยตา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 ยชีวิต้นี้
โอ ย
เอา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 
เหนื่อยแล้ว หายใจเมื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
แล้ว
เริ่มหอบแล้วไปหาน้ำให้กินเลยนู่นนู่นนู่นไปกินน้ำไปไปกินน้ำไป
เริ่มหอบแล้ว อืม
ไป
อ้าวอ้าว
เอาอืม
มันไม่ยอมจริงนะพี่
ฮะ
อืม
ไอ้โคกไม่ยอมดิ
มันไม่ยอมดิ
โกก็ไม่ยอม
อ้าวอ้าวอ้าวตัวนี้อ้าวโคกอ้าว
จูดจูดจูดจิ้มเขา
อ้าวโคกเลียแล้วครับ โคกเลียแล้วตอนนี้
เอาละ FC อะไรความบันเทิงเกิดขึ้นในบ้านเรา
อ้าว อ้าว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 
ตายตายบอต่างคนต่างไม่ยอมเอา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 เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยนะเอาเอาเอา
อืมอืม เฮ้ยมันน่ารักดีไหม
เออเอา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 
มันเล่นกันไหม
มาเพื่อนเพื่อนรุ่น
มันตัวเล็กๆนะเฮ้ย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 
ใกล้เคียงกัน
เฮ้ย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 มันเริ่มแล้ว
อุ้ย โกกิรู้ว่า
นี่
รู้สึกว่าจะสี่เดือนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ตอนนี้โคกเริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน
โอ้
นี่นักพุงซื้อดอก
โอ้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 ยหนักพุงซื่อๆเอาเลยโคกจัดการลูกจัดการ
อืม อืม
เดี๋ยวคืนนี้
โคกกัดขาครับ
อืม
ไปเอาน้ำก่อน
เอ้อมันน่ารักดีไหม
อืม
ชอบชอบ
ชอบชอบเบียร์ชอบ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 
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้
อืม
เอ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายเมื่อไหร่จะหยุดกันลูก เดี๋ยวหัวใจวายตายกันลูกลูกเอ้ยเหนื่อย
เอาเขาเพิ่งเจอครั้งแรกเด้แต่ก็ชิน
เดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยว
ต่อไปก็ชินอนหับห้าวน้ำกันแหละมาที่นี่
นอนเอาเปล่าเออเออไม่ต้อง
เขาบอกว่ามันเห่าได้นะพี่เพชร
มันเห่าได้
อืม
อืม
ไอ้ายเขาบอกว่ามันสูงสิบเท่าไหร่นะสิบสามบอก
อืม
สูงสิบสามสูงแค่ไหนอะ
สามเซน
สิบสามเซนแค่ไหนอะ
อืม เมื่อยแล้ว
สามเซนก็คืบกว่าๆ
เริ่มเมื่อยแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มซาแล้ว
หมดฤทธิ์ หมดฤทธิ์
เดี๋ยวไปขวดน้ำก่อน
เริ่มซาแล้ว
เออหมดฤทธิ์
เฮ้ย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 
เฮ้ยทำอะไร
โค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 
เบียร์ เบียร์เจ้ารู้เบียร์เจ้ารู้สึกยังไง
อืมรู้สึก
รู้สึกยังไง
ไม่เหงาพี่
ไม่เหงา ความบ้านมาเฮีย
รู้สึกว่าโกกิยังมีเพื่อนแล้ว
เมื่อกี้จะมีเพื่อนแล้วนั่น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 โอ้ยโอ้ยกี่เอ้ยเขาผู้ชายนะลูกหนูลูกสาวเด้อลูกเอ้ย
นี่ไงนี่ไงเป็นไง อ้าวอ้าว
FC เอ้ยมันไม่ยอมกันแล้วล่ะทำยังไง
ไม่ยอมกันแล้วครับตอนนี้
ต่างคนก็ต่างไม่ยอม เอาละ
อืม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 
เอาละ โอ้ย
โอ้ยหยอกกันวะนะวะนะวะนะเอา
เอา
อืม
แต่เนี้ยเบียร์จะได้ยินเสียง
โอ้ยท้องมัน
เบียร์จะได้ยินเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่ข้างบนน่ะ
เออได้ยินแล้ว
เริ่มหมดฤทธิ์แล้วเช้ามาก็โคมคามโคมคามมาแล้ว เอาเอาเอา
อืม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 
เอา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  หมาพันธุ์นี้คงไม่อ่อนแอเนาะเบียร์เนาะ
ก็ไม่แน่
ไม่แน่แต่ไม่แข็ง
ก็ต้องดูแลดีๆอ่ะ
ใช่ ก็ไม่อย่าเอามันลงไปข้างล่างบ่อย
อืม
ให้มันอยู่กับโกกิ
ต้องฝึกมันขี้เยี่ยวที
ใช่ ต้องไปหาถาดมาให้มันกับกระดาษ เอาจะเอาทรายใส่ไว้ให้พวกมัน
อืม
อืม
อืมอืม
อืมโอ้ตามกล้องแม่เออ
อืม อืม
พอเฮ้อะลูกเอ้ยแยกอุ้ยกัดหูเขาเฮ้ยนั่นมันก็ไม่ยอมนะน่ะเอา
มันไม่ยอมเด้อนี่นะเนี่ยมันไล่เด้อเอาแม่
มันก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันนั่นน่ะเอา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 น่ะมันไล่เขาแล้วน่ะเอา
อ้าวมันไล่เลยทีนี้เอา อ้าวอ้าว
เอาเอาเอาโอ้ยไอ้ายมึงจับลูกแกแยกหน่อยดิ
บ้านพังแท้เจ้า
บ้านพังแน่ๆ FC งานเนี่ย
ที่ได้นอนง่ายบ่นี่มื้อนี้
โอ้ยพอเถอะลูกเอ้ยเล่นอะไรกันนัก
อืม
เดี๋ยวมันก็เบื่อเอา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 
ไม่มีทางถ้าเล่นเพิ่งจะเล่นทั้งวัน
เฮ้ย
เอาเอาเอา
บ้านพังยังงานเนี่ยแหละเอาเอา
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะติดตามกันตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกท่านนะฮะก็ขอบคุณทุกคนในการ
บ้านเราจะพังไหมนะ
รับชมนะครับ สวัสดีครับ
FC บ้านเราจะ.